ทุกคนตอนนี้ผมเป็นต้นไม้อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตแอบตรงนี้เลยละกันมาดูว่าคือจะมีใครจับเราได้หรือเปล่านะโอเคขออนุญาตแอบไว้กันเฮ้ยตอนนี้มีคนในเซิร์ฟอยู่หนึ่งคนนะทุกคนเฮ้ยใครมันวิ่งมาเมื่อไหร่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหขายังเร็วติด speed จัดจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยเขาจะรู้ว่าเราเป็นต้นไม้เขาจะรู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้นไม้นี้แปลกๆว่ะทับสักที
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งต่อยต้นไม้ล้มเลยเฮ้ยต่อยต้นไม้ล้ม เฮ้ยแม่งต่อยต้นไม้ล้มเลยเหรอฮัลโหลฮัลโหลขอต้นไม้ขอสวนนะต้นไม้ขอสวนนี่ยต้นไม้สวนแม่งเนี่ยต้นไม้ก็มีหัวใจนะไอ้หนูต้นไม้ก็มีหัวใจนะเว้ยนี่ต้นไม้ขอสวนนี่ต้นไม้สวน
เออ ดูเสร็จต้นไม้แล้ว จริงปะเนี่ย
ต้นไม้สวนต้นไม้สวน
จริงปะเนี่ย
ต้นไม้สวนต้นไม้สวนนะโหลเฮ้ยผมรู้ละ
เออต้นไม้หดเกิน
โอเคทุกคนเดี๋ยวในวันนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเดี๋ยวเล่นซ่อนแอบแล้วกันนะว่าเดี๋ยวทำการเอาต้นไม้นะครับทุกคนไปแอบนะครับว่าเขาจะจับเราได้หรือเปล่านะฮัลโหลริวริวอย่าพึ่งนี่นะเดี๋ยวขอริวหันหน้าฝั่งนู้นก่อนนะเดี๋ยวขอไปแอบก่อนอย่าดูนะอย่าหันมาดูอย่าหันมาดูนะมาทุกคน
ได้ได้ได้ โอเคโอเค
เดี๋ยวขอไปแอบก่อนละกันเนาะต้นไหนดีวะเอาผมว่าตรงนี้ตรงนี้เนียนอยู่นะมันไม่ค่อยเนียนว่ะเอาไหนดีวะทุกคนเอ้ยตรงนี้เนียนอยู่ตรงนี้เนียนอยู่ตรงนี้ดีกว่าผมว่าตรงนี้เนียนอยู่นะเอามาโอเคตรงนี้แหละโคตรเนียนบอกเลยหาไม่เจอคิดริวหาเลยหาเลยหาเลยมาทุกคน
ได้ได้ได้
คิดว่าริวหาผมเจอไหมนะทุกคนอุ้ยเดี๋ยวไอคิดว่าต้นไหนนี่โอ้โหโคตรเนียนดูดิโอ้โหโคตรเนียนอ่ะเฮ้ยทุกคนดูดิคือโคตรเนียนคือแบบจับไม่ได้แน่นอนบอกเลยดูดิคือแบบโคตรเนียนดูดิเฮ้ยคือแบบเนียนจัดทุกคนต้นไหนเป็นต้นไหนบอกเลยไม่รู้แน่นอนคือโคตรเนียนบอกตรงเนียนจัดโอ้โหโคตรเนียนอ่ะดูดิโอ้โห
จอน เอออยู่ไหนเนี่ย
ไม่ยัง skill หมดเลยว่ะไม่เงยแล้วแบบโอ้โหเนียนจัดตอนนี้เขาไล่ตีไปทั่วนะทุกคนเฮ้ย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 แปลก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 
ด้านด้านด้านเห็นแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
เฮ้ยแปลกแปลกแม่งเอ้ย เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ดูไปแปลงร่างเป็นต้นไม้ใช่ป่ะเดี๋ยวผมหาใช่ป่ะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าผมจะสามารถหาปักริวเจอหรือเปล่านะ บอกเลยว่าจริงๆมันก็ถือว่าเนียนอยู่นะทุกคนถ้าไปแอบเพราะว่าต้นไม้ในเกมนี้เอ้ยเพราะว่าในต้นไม้ในเกมนี้คือมีค่อนข้างที่เยอะเฮ้ยมีเก้าอี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยปลอมเป็นเก้าอี้ป่ะปลอมเป็นเก้าอี้
ได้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 
เองปลอมเป็นเก้าอี้กันนะเดี๋ยวผมขอหาแล้วกันนะมาพร้อมยังเดี๋ยวผม
เออพอแล้วพอแล้ว
เอา พร้อมแล้วเหรอพร้อมแล้วก็ขออนุญาตหายแล้วกันขออนุญาตหายแล้วกันในหนุ่มตรงนี้คือตอนแรกมีเก้าอี้จะตรงนี้ปะวะผมว่านี้ชัวร์ใช่ปะวะเอาไม่ใช่วะเอ้ยไม่ใช่วะไม่ใช่วะทุกคนแป๊บนึงนะขอปรับก่อนแม่งตีเร็วเกินไม่ใช่ได้ไงวะอันนี้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่อันเนี้ยไม่ใช่อันนี้หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยใช่ปะวะเอาไม่ใช่วะเฮ้ยอันไหนวะทุกคนเฮ้ยผมว่าไอ้เก้าอี้นั้นแปลกๆกว่าทุกคนทุกคนคิดว่าใช่หรือเปล่าวะทุกคนเห็นปะไอ้เก้าอี้ตัวนั้นน่ะเดี๋ยวใช่ก็ได้นะทุกคนมันอาจจะแบบตรงนี้หรือเปล่าชิบนี่อ่ะกูว่าเลยกูว่า แล้วกูว่าแล้วโอ้โห ว่าแล้วเชียวโอ้โหโดนดึงโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนด่านกันเลยแล้วกันนะว่ามันมีด่านอื่นแล้วนะทุกคนเดี๋ยวขอลองเปลี่ยนด่านแล้วก็ลองเอาอย่างอื่นเฮ้ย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 โอ้โหรูปปั้นเทวรูปเนี่ยเตะรูปปั้นเทวรูปแม่งเตะรูปปั้นเทวรูปรูปปั้นเทวรูปโดนดิรูปปั้นเทวรูปรูปปั้นเทวรูปตัวนี้บอกเลยนะครับทุกคนว่ามันสามารถ มีแบบเปลี่ยนด่านอื่นได้ด้วยนะแต่ขออนุญาตลองให้ดิอุ้ยตรงนี้มันสามารถปลอมเป็นเสาไฟได้ทุกคนตรงเนี้ยปลอมเป็นเสาไฟได้แป๊บนึงนะ ขออนุญาตปลอมดิเสาไฟอยู่ไหนเสาไฟอุ้ยอันนี้เก้าอี้ว่ะขออนุญาตลองแปลงร่างกันดูดิเสาไฟเอ้ยเมื่อกี้ได้แล้วเสาไฟเอานี่ไงนี่ไงได้แล้ว นี่เสาไฟได้แล้วทุกคน เฮ้ยนี่ไง
ดูของเราอีก นายดูของเราอีก
อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้โอ้โหอันนี้โคตรเนียนอ่ะอันนี้คือตรงนี้คือโคตรเล็กอะโอ้โห แต่ตอนนี้คือเป็นเสาไฟอุ้ยโคตรเนียนเอ้ยเสาไฟก็เนียนนะเนี่ยทำเป็นเล่นโอ้โหโคตรเนียนอ่ะ คือเสาไฟก็เนียนเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปโอ้โหแต่ขอลองมาตรงไหนดีวะลองตรงนี้ดิตรงนี้ได้ปะเอ้ยตรงนี้ไม่ได้วะ เอาตรงไหนดีวะ เอาตรงไหนดีที่มันเนียนๆตรงไหนดีเนาะ
นายดูของเรา
ไหนเอ็งเป็นไรเอาเฮ้ยโอ้โหโคตรเนียนกูมองไม่เห็นเลยอันไหนเป็นอันไหนแม่งเนียนเกินเอ้ยเข้าไปตรงนี้เนียนปะวะตรงอย่างงี้ดิ นี่โคตรเนียนหันอย่างงี้ อุ้ยเนียนจัด เอ้ยตรงนี้เนียนนะเนี่ย เฮ้ยโคตรเนียน เฮ้ยตรงนี้เนียนนะเนี่ยเฮ้ยโคตรเนียนอ่ะตรงเนี้ย เฮ้ยคือเนียนจัดเนียนเวอร์โคตรเนียนอ่ะตรงเนี้ยอุ้ยดูดิ โคตรเนียนอ่ะตรงเนี้ยเนียนอ่ะตรงนี้เขาทำอะไรมาได้เฮ้ย มาเดี๋ยวผมทำการหาคุณนะคิดไหมคุณแบบผมคิดป่ะ
อ่ะ
อ่ะคุณแบบนะคุณจะเอาตัวอะไรคุณจะเอาสิ่งของไหนงั้นพร้อมแล้วบอกนะแต่ผมหันหน้าฝั่งนี้นะใช่ไหมพร้อมแล้วบอกนะเดี๋ยวผมขออนุญาตหันหน้าฝั่งนี้แล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการโกงนะเดี๋ยวแอบตรงนี้กันอ่ะเดี๋ยวผมหันหน้าอยู่ฝั่งนี้นะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมหันหน้าอย่างนี้แล้วกันนะถ้าพร้อมแล้วบอกแล้วกัน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคจัดไป โอ้โห เมื่อกี้นี้รู้สึกว่ามันจะมีคนปลอมตัวตรงนี้หรือเปล่าวะ เฮ้ยโอ้โห
อืม
ไอ้เหี้ย ไม่เงยโอ้ไม่เนียนเลยมาตามเราบ้างมะ เอาอะไรดีมาเองหันหน้าฝั่งนู้นก่อนเองหันหน้าฝั่งนู้นก่อนทุกคนเดี๋ยวเอาเนียนๆ
หาละละละ
ผมว่าที่เนียนสุดนะผมว่านะ เนียนสุดของตรงนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้นะทุกคนเฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าวะเองหันหน้าฝั่งนู้นนะอย่าหันมานะอย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะ
โอเคโอเคไม่เรียนไม่เรียนไม่เรียนครับ
โอเคโอเคจัดไปหวังว่าจะไม่เหลี่ยมกันนะ เอามาเราแอบแล้วหาเลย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  จะหาเจอป่ะจะหาเจอเปล่า จะหาเจอเปล่าจะหาเจอเปล่า
อืม
จะหาเจอเปล่าบอกเลยโคตรเนียนหาเจอให้20 บาทบอกเลยถ้าหาเจอนะหาเจอเปล่าจะหาเจอเปล่ายังไงยังไงหาเจอเปล่าวัยรุ่นบอกเลยโคตรโคตรเนียนบอกเลยโคตรเนียน
โอเค
บอกเลยโคตรเนียน งงดิอึ้ง อึ้งดิอึ้งดิถึงกับอึ้งดิ ไม่อึ้งยังไงกูมาแอบตรงนี้ไม่อึ้งได้ไง หาเจอเปล่าวัยรุ่น เจอเปล่าเฮ้ย เจอเปล่าเฮ้ยไม่ได้แบบไม่ได้ตีไม่โดนไม่ตีไม่โดนเว้ย แล้วตัวมันขาสั่นดิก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 เลยฮัลโหลตัวมันขาสั่นดิกดิกเลย จังหวะนี้หาเจอเปล่าหาเจอเปล่าเอาตีไม่โดนเอาไม่ได้ไม่ได้เอายังไงบอกเลยโคตรเนียนบอกเลยว่าโคตรเนียนนะทุกคน แบบหาไม่เจออะยังไงก็หาไม่เจอทุกคนเลย เนียนจัดเนียนจัด ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็คือแบบโคตรเนียนจังหวะนี้ยังไงเอาตีไม่ได้เอางงงงงงเอางงงงเอาอึ้งอึ้งเอางงงง หาเจอ โคตรเนียนเลยไม่หาไม่เจอแล้วแบบอย่างเนียนบอกเลยเดี๋ยวบอกวัยรุ่นเจอไหมนี่เจอไหมนี่เจอไหมเจอเปล่า
อืม ใบใบใบหน่อยใบใบหน่อย
ไปให้ว่าเป็น ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งของโคตรเล็กเป็นสิ่งของเล็กๆเป็นสิ่งของเล็กๆเอาใบให้ไปใหญ่ไม่สูงเล็กๆเลยเตี้ยกว่าคนเด็กเตี้ยกว่าคนไปให้อะยังไงเจอว่าใบให้ว่าเป็นแท่งยาวๆแล้วก็เตี้ยกว่าคนแค่นั้นเจอว่าเอาใบให้อย่างหนึ่งว่าไม่ใช่เก้าอี้ใบให้อย่างหนึ่งไม่ใช่เก้าอี้อ่ะใบเยอะนะใบเยอะนะเอาเจอเปล่าโหลให้เฉลยยังให้เฉลยยัง
คิดก่อนนะ อืม เออจะเลย
เอาดิ
โคตรยาก
ให้เฉลยให้เฉลยอ่ะ
ลองแปลงร่างแปลงร่างเป็นตรีใหญ่อะ
ให้เฉลยยังแต่ว่าหลับตาก่อนหลับตาก่อนหลับตาก่อน
โอเค
หลับตายัง
ตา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 
เอามาละจ้าเอ๋รู้ไหมผมไม่แอบตรงไหน
เอ้ย เออไหนตรงไหนไหน
ไม่ผมไม่แอบตรงนี้แล้วผมก็ปีนขึ้นไปข้างบนเข้าใจไหม
โอ้ชีวิตก็
เนียนเปล่าเนียนเปล่าเนียนเปล่า บอกเลยโคตรเนียนเนียนจัดบอกตรงๆโฮ้ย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 หัวร้อนหัวร้อนเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนดิมาขออนุญาตเป็นด่านกันแล้วกันเอาด่านอะไรดีอุ้ยด่านนี้มันไม่ค่อยที่ให้แอบเลยวะเอาด่านนี้ด่านนี้โล่งเกินเอ้ยด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้มันมีแบบ2ตัวแล้วเว้ยเนี่ยมันมีแบบพวกต้นไม้อยู่ด่านนี้ตรงนี้คือไปได้ปะตรงต้นไม้เอ้ยมันทะลุไปไหนโอเคก็น่าจะวันนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนก็บอกเลยว่าแอบเนียนๆแอบเนียนๆตามเซียนมาทุกคนคือโคตรเนียนนะสำหรับต้นไม้อะไรอย่างงี้นะ
ตายแล้วอยู่ได้
คือแบบโคตรเนียนโคตรเฟี้ยวโคตรเบอร์โคตรอันตะลุยนะทุกคน โอเคสำหรับนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนนะก็บอกกันเลยว่าตอนนี้ <laughs> เอามาสู้กันจังหวะเนี้ยบอกเลยอย่างสุด สุดในรุ่นนะจังหวะเนี้ยโป้งจึกโป้งโป้งจึก โป้งจึกโป้งจึก โอเคนี้ขออนุญาตตัวไปก่อนนะบ๊ายบายจนใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว